โอ้คือเอาคู่ใหญ่แท้ โซ่ปูกลางน้อง สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีครับ <laughs> เอา ตามมาจ้ะพี่น้องบัสิเฮ็ดหยังเพิ่นว่า ถ่ายวิดีโอไว้แน่เพิ่นว่าอีพ่อข่อย
Charrette pour mettre les mangos.
โอ้โห
La charrette pour mettre dedans.
อือหือ เอาอันรถเข็นใส่หมักม่วงเพิ่นว่า เดี๋ยวให้เบิ้งเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูลูกนี้นะ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ป๊าดคอยว่าบ่ต่ำกว่าสองโล เดินกิโลกรัมปะ อ้าวไม่ถึงเหรอ โอ้ยอุตส่าห์เมียอุตส่าห์ขี้คุยว่าประมาณสองโล ผัวบอกโน <laughs> โอ้ยกาเซ มา โอ้ยมันเหิงโพดบริเวณพี่น้องมันแตกเลย จ้ะ
Une panne, prends pas après.
วิวิวิมันแตกโอ้ยเนาะ
Ça a dû être piqué par les mouches.
อ่ะ เอาให้เบิดโลดซะ
Pas laisser trop longtemps.
อือหือ เหลือสามหน่วยเนาะ จ้ะพี่น้อง
Le faire mûrir, faire mûrir dans, dans...
นี่
Tu vois, après, il y a les mouches qui piquent là.
เว้ยเว้ยเว้ย
Ah, ça, tu vois, après, tu as des mouches.
อือหือ เว้ยเว้ยเว้ย
Donc, mais
โอ้ยเหลือสามหน่วยพี่น้อง บริจอบเบิ่งมันมันแตก จ้ะนี่
Ce soir, on va le faire, celui-là, on verra bien.
นี่ แตกนี่เดี๋ยว เ ดี๋ยว
Là, on le coupe là.
โอ้ยบ่แม่นมันสุก ติมากเอ้ย
Bon, partout? Non, ça va là.
โนโน โนสาวะ
Il y a là, là, oui.
อือหือ
Ici.
อ่ะโอเค แฟว โอ้ <laughs> อันหิวจนเซเพิ่นมา มันหนักเราจะนำมะม่วงสามหน่วยอยู่แต่ว่า ลูกใหญ่มาก โอ้ยมันนี่สิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ละเรือมาก กล้วยต้นนี่ละพี่น้อง เหลือกล้วยต้นนี้เนาะจ้ะเนาะ เหลือบอนนี่ละ นี่เดี๋ยวเสียวต้นนี้ปลูกให้มันแล้วเนาะจ้ะ นี่ละข่อยก็สิจัดการ ตั้งเฮือนข่อยบ่อนนี่ละพี่น้อง ไม่บ่คือไปกบหลุมพ่อใหญ่ ข่อยเสียวออกเจ้าคือกบหลุมเพิ่นบ่ได้กบหลุมเรียบร้อยพี่น้องโอ้ยเนาะ ตอนนี้สวนข่อยเริ่มเขียวแล้วจ้ะพี่น้อง คุณเขาก็ ให้อาหารปลานะจ๊ะเนาะ ตรงนี้เป็นปลาสวายจ้ะ เป็นปลาสวาย อยู่ร้อยโตนะจ๊ะเนาะพี่น้องเก้าสิบหรือร้อยหนึ่งนี่แหละ แล้วก็มีปลา ตะเพียนขาวอีกเนาะจ้ะเนาะ มีปลาตะเพียนขาวอีกประมาณสองร้อยเนาะจ้ะ นี่ ต้นไม้อีตู้เขาก็ได้เบิดเลยเด้พี่น้องนี่ต้นไม้อีตู้นะจ๊ะเนาะ ฝั่งนั้นเป็นกะเพราแดงนะจ๊ะนี่ กล้วยข่อยข้างในนี่ก็ติดแล้วนี่ ปลูกไว้แล้วก็จะได้กินเนาะจ๊ะเนาะ จะได้กินได้ขายเลยพี่น้องเพราะว่ากล้วยนี่ พ่อใหญ่ว่าประมาณร้อยหลุมเนาะจ้า เอาลงไปเฮ็ดหยังอันนั้น เป็นปลาสวายเนาะจ้ะเนาะ ต้นมะฮุ่งก็งามงามเด้พี่น้องนี่ อุ้ย อ่ะ หมักฮุ่ง งามเบิดว่าต้นนั้น มะฮุ่งต้นนั้นงามอีหลีพี่น้อง บ่ บ่เหลืองเลยน่ะ เพราะว่าข่อยปิด ปิดไอ้ดินนะจ๊ะเนาะ นี่คืออันนี้ก็อยากเหลืองๆจักหน่อย คล้ายๆแบบนั้นเนาะพี่น้องนะ มะละกอชอบไม่ให้เราเอาอะไรปกตรงดิน ไม่ให้เอาหญ้าเอาอะไรใส่เนาะจ๊ะเนาะเพิ่นมักแนวนั้น ที่ข่อยเคยทายให้เบิ่งเลยจ้ะ ฮะ อืม ใส่เบิ่ง มันมีอยู่บ่ป่านะพ่อใหญ่ มีแต่ว่าป่าเองงามป่าเองงาม รังหรือปะจี
Une grosse quand même.
อ่า
Une grosse tête aussi. Hein.
อ่า อือฮึ อันนี้เป็นน้ำฝนแล้วก็น้ำบ่อนะจ๊ะเนาะผสมกัน พี่น้อง <laughs> อะไรเนี่ยก้อน โอ้ยอาหารแต่มาคือเอาข้าวปุ้นใส่น้ำพี่น้อง หัวอาหารฝรั่งคือมีข้าวปุ้นน้ำบานนี่ ปี๊บ
Non, tu manges pas les pâtes, je vais les donner.
โอ้ยเนาะ
Manger les pâtes.
อีพ่อเอ๋ย
Nous aussi, on mange des pâtes à midi.
อือหือ เดี๋ยวมารีวิวนะจ๊ะเนาะ รีวิวอะไรวันนี้ รีวิวบัวแดงเนาะจ๊ะเนาะนี่พี่น้อง บัวแดงซื้อมาสองร้อยห้าสิบบาท ออกอยู่สองเงาพี่น้อง น้องหันจ้าไปใส่ บ่ออกเลยบ่เห็นเงาเลย นี่พ่อใหญ่เพิ่นท่วงว่า ต้นกล้วยต้นนี้มันเขียวเพิ่นว่านี่จ้ะพี่น้อง นี่เขียวคัก ก็บ่ฮู้ว่าเพราะหยังเนาะจ้ะอันนี้มัน จอกเหลืองๆ นี่อันนี้เป็น กล้วยมะลิอ่อง พันยักษ์เนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง เขียวไปแล้ว ให้เพิ่นเป็นต้นใหญ่แล้วจ้ะ ว่านขี้หมูใส่แล้วจ้ะ ข้างในเป็นขี้หมูแล้ว นี่ ข้าวอีหลีอันนี้ นี่ก็เป็นเข่านะจ๊ะเนาะว่านเข่าใส่น้ำ ให้มันยืดดิน นี่พี่น้อง โอ้ยเขียวค่อยใส่ขี้หมูแล้วเขียวเสยแม่ ขนาดฝนตกใส่เทื่อเดียวได้นี่ อีกจุ่มนึงเนาะจ้ะเนาะ นะอันน้อยๆนั่น บัวพี่น้อง แต่ว่าบัวหัวป่ากินบ่อใบเหียนเบิดแม่ อันนี้เป็นโคกหนองนาเราเนาะ นี่ พ่อบ้านก็อยู่ฝั่งนั้น สบายดี ฮะ โอ้แต่งโตคืออัน ลาวคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ เขยอีสานคัก นี่ก็ติดหมดแล้วนะจ๊ะเนาะ พอมันติดแล้วมันก็เขียวพี่น้อง นี่ เริ่มเขียวแล้ว อันนี้เป็น กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าห้าสิบ ของนครราชสีมา ติดบลาเด จะให้พ่อบ้านตัดนะจ๊ะเนาะพี่น้อง
Tu le mets double là?
หวี จะบ้องป้าลง วิลงปลาอะไรน่ะ อืมอะไร เว้ ให้พ่อบ้านตัดเนาะจ๊ะเนาะพี่น้อง เราจะ เพราะว่าเป็นหยังจะให้เราตัดซะเราสิตี ให้เราตัดให้มันแล้วโลดแล้วก็จบพี่น้อง เพิ่นตัดผิดแล้วยังใครแน่เฮาตัดผิดเนี่ยโอ้ย เพิ่นซื้อก็ซื้อมาเป็นม้วนเนาะจ้ะเนาะ ตอนเอาไว้ตากผักขี้เหล็ก นี่จะมาปิดตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ
Tu mets combien d'anneaux? Deux?
วิ เราจะมาปิดปาก โอ่งตรงนี้ น้ำก็มีพี่น้องมีน้ำน้ำจากห้องน้ำจ้ะเราจะเอาไว้ล้างก้นเด้อพี่น้องบริตอจ้ะ บริตอปลาปลายังบริตอปลาปลาเขา อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ล้างก้นพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เป็นน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ปุ๋ยกองไว้พี่น้องปีหน้ากลับมาสิได้ใส่ อันนี้อันที่สองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นอันที่สองที่ พ่อบ้านตัด เดี๋ยวไป หัดใส่ปากโอ่งซอยเพิ่นก่อนจ้า หนูบ่ ปุกวา ตัด แหยงฟ้าเนาะจ้ะเนาะแฟมี่ ไว้โอ่ง ไว้ใส่น้ำในห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง
Avec le vent, tout s'en va.
ตาบ้าอาบัว
Si on le levait, ça fait ici, là. On n'a plus besoin de l'eau dedans. Hein. On garde ce qu'il y a dedans et c'est tout. Hein.
ไหวค้นขวงนี่เหี่ยวแซงจะสิเต็มว่ะ เอาไว้ใส่น้ำห้องน้ำนะจ๊ะเนาะพี่น้องมันอยู่ในธงนี่แหละจ้ะ อันน้ำที่จอบาดาลเพิ่นบริบริต่อมาแล้วจ้ะเนาะพี่น้อง ใส่แบบนี้ไปก่อนจ้ะเดี๋ยวปีหน้าจังค่อย ว่ากันใหม่จ้ะ เดี๋ยว ย่างไปเบิ่งป่าดูพี่น้องเอ้ยเป็นอันใดอีปลาอีปูอีปลาข่อย อีปูอีปลาข่อยเป็นยังไงเนาะพี่น้อง อุ้ยเป็นปลาจักโต อืม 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 ได้ยินเสียงกะมาโลด บ่ได้ ให้เอาหงอาหารนี่มาแล้วพี่น้อง เบิ่งน้ำจ้ะ การบุกูเฟง บุกูเฟง เฟง จะให้พ่อใหญ่เกลือเนาะจ้ะเนาะ ตั้งนี่เผาขยะแล้วจ้า เอ้ย คักอยู่ได้พอบ้านข่อยนี่พี่น้อง คักอยู่ ปล่อยแล้วเฮ็ดจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิได้แปลนเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละเราก็จะทำบ้านตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เสียวออกแล้วจ้ะเนาะ แต่ว่ามันยังมีกล้วยอยู่ แล้วมันก็ยังออกอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะขุดเบิ้งเนาะจ้ะ มือไม่ฝนตกจังใดจังสิ ขุดออกไปปลูกเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ปลูกยังไม่ได้ โอ้ยเครือนั่นกะ เครือบากใหญ่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดหวีจ้ะพี่น้อง ได้แปดหวีก็ถือว่าหลายอยู่ดีกว่าหาหวีเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยมีความสุขคักพี่น้อง พ่อใหญ่ เรามักคักเดี๋ยวพี่น้อง อุ้ย <laughs> ปลากินเร็วมาก ปลาบ่หลายนะจ๊ะเนาะ ทั้งน้ำมักจับทั้งน้ำไผ่ แหเนี่ยลงบ่ได้ดอกจ้า ฮะ เดี๋ยวกลับก่อนจ้ะพี่น้อง บายบายไปก่อน เมื่อก่อนจ้าคำแล้วแต่เว้นตกแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เบิ้งเนาะจ้า โอ้ย ว่าสิมาอวดกะเพราแดงนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นกะเพราแดงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมือจะสิมาเด็ด เด็ดไอ้ดอกมันออกเนาะจ้ะเนาะ อู้อันนี้ก็เสียออกละเฮ็ดทางเขาเบิดละนี่พี่น้องเอ้ย ตะไคร้ที่เราฝังไว้เนาะจ้ะเนาะ เป็นแถวติดหมดแล้วจ้า พอตกมาเดือนหกนี่ติดเร็วเร็วพี่น้อง ฝังบ่พอสามสี่มือยอดแทงโลด บ่คือตอนคอยปลูกเดือนหาแล้วจ้ะเนาะนี่พวกนี้ พวกนี้ใหญ่ยากยาก นี่ ใหญ่ยากโพดพี่น้อง จนท่อพุละ อันนี้เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้าสิรินธรเนาะจ้ะเนาะ นี่ ได้สองต้นจ้า